ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้น้องแป้งจะมาอัพคลิปลง YouTube ช่องน้องแป้งเชียงตุงเฮ้ยเธอใส่นั่นนะอ๋อฉันคิดว่าเธอใส่ไอ้ที่มันโอ้ดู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 เส้นทางที่เราจะขึ้น วันนี้จะมา adventure บนดอยหลังบ้านนะ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
เธอนี่มันเกียร์อะไรเนี่ย
สุดเลย
เวฟวันทูไฟ โอ้โอ้โอ้ ที่มันหน้าฝน
เดี๋ยวออกไปทันถนนใหม่เลยไหม
บ้านน้องแป้ง เหรอเดี๋ยวตำรวจจับเลยเราไม่มีหมวกไง
ไปฝั่งนู้นเลย ไม่จับไม่จับ ไม่จับ มันไม่เข้า
เอาดีๆมั่นใจ
เออ
100%อ๋อถนนมัน
เกียร์หนึ่งสุดๆเลย
<laughs> มอเตอร์ไซค์ รุ่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยแรงเลย มันต้องเป็นรุ่นใหม่ไฟแดงสิเนาะ
ใช่แล้ว โอ้ย
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์
เครื่องมันร้อนมากเลยตอนนี้
เอาเหรอถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยบอกตรงๆเลยว่ารุ่นใหม่เนี่ยไม่แรงเท่ากับ
ฉีดเลย
รุ่นเก่าสมัยก่อนนะไม่รู้สิมันอาจจะเป็นแบบบางคันหรือเปล่านะ เราไม่ได้มานานมากแล้วนะคะทุกคน โอ้ อันนี้เรามาที่หลังสวนถั่ว อุ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้อัปเดตถั่วอัปเดตถั่วเน่าเราเลย ถั่วเรื่อง
ไปฝั่งนี้เนี่ย ขึ้นบนหรือลงล่าง
<laughs> ไม่รู้ทางแยกมันเยอะ
ไปดูหนองนาที่นั่นเลยก่อน
ไปเรามาถนนใหม่เนี่ยช่วงหน้าฝนมาอัปเดตว่าเขาทำเนี่ยหนาแน่นแข็งแรงดีแค่ไหนโอ้ลาดยางแบบว่าสุดเองดีมาก
นี่สุดถึงเชียงพองเลยนะเนี่ย
ว้าวคือแบบมันดีอะทุกคน โอ้เขาแบบลาดยางแบบหนาแน่นแข็งแรงดีอะ
เดี๋ยวก็เจอแล้ว
โอ้ ดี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 เพราะว่าอันนี้มันเป็นทางลัดสำหรับรถใหญ่ที่จะวิ่งโอ้มอเตอร์ไซค์เรียกอยู่ไหนไหม ทัดติงกาอ๋อนี่แบบสามารถไปที่ทัดติงกาใช่ไหมโอ้
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปให้ดูแป๊บนึงแป๊บนึงเพราะว่ามันสลับกล้องไม่ได้แป๊บนึงต้องมือต้องจับแบบนี้ข้างหลัง
มันจะถึงแล้วมัน
<laughs> ฉันจับแบบนี้
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้ว
โอ้ เราจะพาทุกคนไปดูโคกหนองนาเด้โอ้ถนนมันดีอ่ะ แต่ต้องมาหัดฝึกรถยนต์เนี่ยต้องมาที่นี่เนี่ยก็อย่าวิ่งไปสิ
มันจะช้ามันก็เหมือนวิ่งไวไปแล้วก็ดีไง
โอ้แป๊บหนึ่ง ว้าย โอ้เดี๋ยว
เราเส้นทางมัน
ถ้าแบบเรามีเส้นทางลงไปที่โคกหนองนาเราได้เรามาหลังบ้านเราก็อ้อมไปหลังตรงเนี้ยดูดีๆเนี่ยลงไปที่โคกหนองนาเราจะเห็นวิวสวยเลยนะ ว่าช่วงนี้คือเป็นฤดูกาล ปลูกข้าวใช่ป่ะต้นข้าวมันก็จะเขียวสวยงามมาก 6-7 กิโลฉันอันนี้ทำเลย ฉันเคยมาถ่ายเด็กน้อยแถวนี้แล้ววิวฉันไปประมาณ10 ล้านวิวอะแล้วตอน
ที่นี่แหละ
ที่เนี่ยที่แบบเราปีนหน้าผา พวกเขาหายไปไหนกันหมดอะฉันว่าฉันจะเอาขนมมาเลี้ยงเธออย่าลืมนะฉันจะเอาถ้าฉันเห็นเด็กวันนี้ฉันจะเอาขนมมาเลี้ยงพวกเขา
อ่านี่ไงเด็ก
เนอะไม่ใช่เด็กแล้ว
นี่ไง อันนี้ตอนนี้เขาไม่โตเขาก็เป็นเด็กอยู่ไง
เข้าแล้ว ฉันจะเอาขนมมาฝากพวกเขา
บ้านเขาจะอยู่ตรงนี้ไงบนข้างบนเนี่ย
ประมาณฉันวันนี้ขอฉันจะมาอีกนิดหนึ่งเนี่ยประมาณช่วง2-3 วันอย่างเงี้ย นะคะ คือแบบตรงข้างๆพวกเขาแบบ นะ เนี่ยสวยนะ โค้งๆด้วย
เด็กๆ
วันเนี่ย
ใช่
ฉันเห็นว่า เด็กๆช่วงตอนเย็นเขาจะมาปั่นจักรยานอย่างเงี้ย โอ้ถนนมันดีกว่าถนนหลักอีกอะทำไมอะ
ใช่มันดีกว่า
ว้าเดี๋ยวเราไปให้ดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้อุ้ยเธอ
อยู่พันล้านิ
ดูส ว้าวอันนี้มันสวยมากเลยมันเป็นนาขั้นบันไดเลยนะ ว้ายโคกหนองนาเราอยู่ตรงไหนนี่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 เดี๋ยวฉันซูมให้ดูฉันซูมให้ดู
นู่นนู่นนู่นคอกวัวอยู่นู่น
จริงๆนะทุกคนถ้ามาแค่ไม่กี่กิโลเนี่ยคือลงไปตรงเส้นทางตรงนี้นะคะแล้วก็ลงไปตามถนนที่เขาขุดไว้เนี่ย สร้างไว้เนี่ยก็ลงไปถึงที่โคกหนองนาเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องไปซูมให้ดู ทุกคนอาจจะเห็นไหมนะ
อ่าสุดสิ้น
อันนั้นเลยนี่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  ใช่หรือเปล่าเธอ
ใช่นู่นน่ะที่มี
อ๋อคอกหมูเรามันเป็นสีขาวๆนี่ไง
ใช่
สองจุดนั้นเลยนะคะทุกคน เฮ้ยเราสามารถเห็นอันนี้ด้วยอ่ะอันนั้นคือโรงพยาบาลนะไอ้ที่เป็นตึกที่ทุกคนเห็นเนี่ยโรงพยาบาล รัฐบาลนะคะ โอ้ตรงนี้สวยมากเลยเนาะแล้วไอ้ตรงกลางทำไมไม่ทำอ่ะ แล้วไอ้ตรงกลางประมาณ <laughs> หนึ่งเจ้าน่าจะไม่ทำอ่ะ เล็กๆนี่ก็ทำ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนในพรรษานะคะทุกคน ทำไมมันมีเสาไฟเยอะจังเลยอ่ะ
วันนั้นที่เราไปเปลี่ยนยางรถอ่ะข้างหลังใช่ไหม
เออ
อืมมันไม่มีดอกมันแล้วจนแบบว่า เราขับมันไม่มีดอกแล้วดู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 แบบนี้เลยดูมันลื่นเกินไปแล้วนี่แต่ฝั่งนี้ยังมีอยู่
ข้างๆนะ
อืม คอมเมนต์ FC บอกมาบอกว่าอะไรนะ
ต้องเปลี่ยนแล้วใช่ ต้องเปลี่ยนแล้ว
ไม่ต้องใส่ยางในมันจะดีกว่า
เออก็ค่อยเปลี่ยนไง
เออ มันเหมือนยางรถยนต์
ไป ดูทุกคนดูสิถนนเนี่ยอัปเดตก่อน พวกเขาทำดีนะเนี่ยฉันว่าดีกว่าถนนหลักเธอว่าไหม
ใช่
เพราะว่ารถใหญ่ประมาณ10 ล้อ12 ล้อจะต้องวิ่งไงนี่ไง เสียงอะไรอ่ะ
ถึงรถเลย
อันเนี้ยเหรอ
อันนี้เขาบอกว่าเขาหนาเลยว่ายังไง
เหรอ
กิน
ไม่รู้สิ
ใครรู้ภาษาอังกฤษก็แปลให้ด้วยนะ
อ่ะ FC คงอ่านได้แล้วแหละ
ใช่
เดี๋ยวเธอจะจุงไปโอ้อย่าว่าฝั่งนู้นสิฝั่งนี้ก็มีเธอจะกลับหัวแล้วเหรอ ไปดูสวนถั่วเหลืองเราดีกว่าเนาะ
ถ้าสตาร์ทมันธรรมดาเกินไป
ทุกคนที่แบบชาวบ้านที่ได้น้ำเนี่ยก็คือเพราะว่าบ้านน้องแป้งก็คือจากแต่ก่อนเนี่ยจะเอาน้ำจากบนห้วยบนดอยที่บนแบบเขาเรียกว่าอะไรน้ำประปาน้ำบนห้วยเนี่ย ต่อท่อลงไปในหมู่บ้านในชุมชนนะคะ
แต่ว่าฝั่งนี้น้ำจะเยอะกว่านะเพราะมันอยู่ฝั่งติดดอยไง
ก็คือ <coughs> ไม่มันจะมาแบบในป่าไงน้ำมันจะไหลมาจากในป่าแล้วก็
เออ
เขาจะทำเขื่อนแบบนี้ไว้แล้วก็มาต่อท่อลงไปในหมู่บ้านในชุมชนจากที่มูลนิธิมอวิชินอ่ะ จากมูลนิธิเธอจะจุงไป
อ๋อ
<laughs> จากมูลนิธิที่แบบมาช่วยในหมู่บ้านหนองโดนในช่วงเวลาตั้งแต่
อ๋อ
2006 2007 ตั้งแต่สมัยนู่นแล้วอ่ะ
อันนี้เขาจะมาช่วยแบบว่าเอาน้ำที่นี่ไปเลยใช่ไหม
ใช่เอาละคือเขาจะมาอันนี้ไง เขาจะมานี่ <laughs> จะ
อะไรเนี่ย
เล่าให้ฟังก่อนคือแต่ก่อนเนี่ยก็ มูลนิธิ มาช่วยคนในชุมชนเนี่ย เขาจะให้อันเนี้ยท่อน้ำ PPC นั่นแหละ
อ๋อ
จากในป่าเนี่ยเขาจะแบบ ให้ทั้งหมดเลย เพราะว่าเขามีสปอนเซอร์อยู่แล้วใช่ปะเขาก็คือเอามาแล้วก็มาช่วย เขาก็เอาเงินจากตรงนั้นแล้วก็มาซื้อท่อน้ำมาซื้ออะไรอย่างเช่นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่แบบต้องการทำให้คนในชุมชนเนี่ยได้น้ำได้อะไรมีห้องน้ำอย่างเงี้ยก็ต่อไป
เอาน้ำจากข้างบนนี่ไปเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ไปทำเป็นถังอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านอย่างเช่นเราเนี่ยอยู่ในอำเภอนี้เขาก็จะช่วยไปในหมู่บ้านนี้กี่ที่กี่ที่กี่ที่เขาช่วยไปเยอะมากเลยแต่ว่าปัจจุบันไม่มีแล้วนะคะ
อ๋อ อืม
ก็เหมือนหนังเหมือนหนัง <laughs> อย่างเช่นน้องแป้งใช่ป่ะก็คือแบบเวลาเขาเห็นรูปเราแล้ว คิดว่าไม่เท่าคิดว่าไม่เท่าไม่ใช่ คืออย่างเช่นเขาเห็นรูปเราแบบว่าน่ารักแบบนี้เขาก็จะแบบรับเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็เขาก็จะส่งของส่งอะไรมาเยอะเลยนะ
อืมแต่ก่อนเนาะสมัยตอนผมเด็กๆอะยังจำได้อยู่เลย
ใช่ ใช่อย่างเช่นเป็นสมุดปากกา แล้วก็เป็น กระเป๋าเพื่อที่จะส่งเสริมในการเรียนนะคะตอนที่น้องแป้งเรียนอนุบาลแบบเนี้ยคือมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ก็อาจจะแบบมีอีกรูปแบบหนึ่งที่น้องแป้งไม่ได้เจอก็เป็นไปได้เพราะว่าน้องแป้งก็ โตมาแล้ว <laughs> นะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ย ที่หมู่บ้านน้องแป้งน้ำขาดเนี่ยก็มาตัดถนนไปใช่ป่ะ ไอท่อไอพวกนั้นอ่ะเขาก็รถแมคโครเนี่ยขูดไปหมดแล้วขูดไปแล้วก็คือแบบไม่มีแล้วน้ำอ่ะ
อืม ใช่แม้กระทั่งทุกวันนี้ปัจจุบันนี้น้ำก็ยังขาด
ก็ไม่ได้แล้ว
มาขาดอยู่เลยนะ
ถ้าแบบยังอยากจะได้น้ำอยู่ก็คือต้องไปหาอีกจุดต้องไปหาทำเขื่อนอีกที่หนึ่งแล้วก็ต้องท่อ
อืม
ต้องหาท่อมาทำเองแล้วอ่ะเพราะว่าตอนนั้นคือรถแมคโครเนี่ยเขามองไม่เห็นพื้นใช่ป่ะ
อืม
เขาก็จะแบบขูดไปเลย พังก็แล้วไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย
เพราะรถมันใหญ่ไงเนาะ
เอ้ยนี่เด็กน้อยเหรอเฮ้ยฉันไม่ได้มีอะไรขนมหรือว่า
ไม่ใช่เด็กเหรอ
อะไรเลย ไม่ใช่เด็กเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่เด็กน้อย
ไม่ใช
ไอ้ที่เป้ตรงนั้นไงกะลิลิหลาเทีย
่
เฮ้ยเธอถ่ายฉันดูหน่อยสิ
ไม่ล่ะ
ฉันไม่มีตังค์เลย
เจ๋วอ่ะ
ไป
อีกชั่วโมงกว่า
ถ้าเป็นคุณแม่เนี่ยถ้าตกหน้าบ้านเนี่ย
เรียบเลย
เก็บไปใส่อันนี้ละ ผัก เอ้ยหรือว่าอะไรนะต้นไม้ต้นอะไรแบบนี้ที่บ้านเราไงอู้เขาเดินมาเมื่อกี้ฉัน นี่ เมื่อกี้น้องแป้งนะคะ
โน่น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 เดิน
เนี่ยเจอแบบชนเผ่าราหูนะคะก็เป้ลูกอ่อนมาอยู่ได้ 3 เดือนนะคะแล้วก็กำลังจะไปที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าพวกเขาเดินมาจาก
เนี่ย อันนี้ไม่รู้
ข้างบนหมู่บ้านข้างบนเป็นผายางนะคะก็ใช้เวลาในการเดินทางของเขาลงมาเนี่ย1 ชั่วโมงกว่านะคะเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลนะคะน้องแป้งก็มีค่าขนมเล็กๆน้อยๆให้เด็กน้อยเป็นขวัญนะคะติดกระเป๋ามาอยู่ที่
ใช่แล้ว
1,600 จ้าค่ะ
โอ้1,600นะเนี่ยหกเก้าหน้าเลย เออ1,600
เนี่ยพวกเขากำลังก่อสร้างต่อเติม ฉันอยากเจอเด็กๆพวกนั้นอีกอ่ะ
เหมือนนั้นที่เรามาเห็นเนาะ
แต่อย่างน้อยฉันก็ได้มาให้เมื่อกี้เลยฉันก็ดีใจเดี๋ยวฉันให้เธอคืน
ใช่
1,600 ถ้าเธอไม่ให้ก็ทำบุญไป
ไม่ให้ไม่เอาทำบุญไปด้วยกันเนี่ย
มาด้วยกันวันนั้นเราก็มาด้วยกันดีปั่นจักรยานมาไม่ใช่เหรอ
ที่นี่แหละ
ที่นี่เลยที่เรามีหน้าผานี่เลย
ยังมีรอยขารอยรองเท้าอะไรติดไปเลยเนี่ย ไม่มีแล้วขุดใหม่แล้วเนี่ย
ถนนดีมากทุกคนดูสิ ถ้ามา2 คันนี่เขาจะแบบต้องหลบกัน มันได้ไหมเนี่ย ไม่แคบไปนิดหนึ่งเหรอ
ไม่ครับ
ตรงนี้มันจะมีสะพานค่ะ
เขาบอกว่าให้ขับ48 กิโล
60 ระยะ 60แบบมาไง
60
มันจะเป็นสะพาน ประมาณ 6-7 กิโลเนี่ยก็จะเจอสะพานอีกแล้วก็ประมาณนี้เขาก็บอกไว้
อ๋อ บอกไว้แบบนี้เหรอ
ระยะไกลมันให้ระวังอย่างเงี้ยอย่างเช่นรถพ่วง
เตือนไว้ก่อนไงเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันหนัก
ถนนดีมากนะเนี่ยรู้สึกว่าดีมากอ่ะมันเกาะกับยางรถได้ดีมาก
จนแบบ เช้าๆนี้เรามาโอ้นาฬิกาก็ไม่ใส่ฉันมาดูเฉย
ใส่อะไรเนี่ย
สวยเนาะ นี่ไงที่เขาขับเอามอเตอร์ไซค์ลงมานี่น่าจะเป็นเส้นทางนี่เลยน่าจะเป็นเส้นทางรถอะ
เอออันนี้จะเป็นไอ้ที่
รถพ่วง
ไม่ใช่รถพ่วงไม่ใช่ไอ้ที่จะไปผมไปทำแล้วน่ะ
รถเซเว่นเคลื่อนที่
เออเซเว่นเคลื่อนที่
รถพ่วงอะไรเขาก็เรียกรถพ่วงไงเขาพ่วงข้าวหนมอ่ะปรุงปรุงปังเยอะเยอะ
นี่เหรอขึ้นไปฝั่งนี้ไหมหรือว่าไปฝั่งนี้
เออ ไปข้างนี้ก็ได้
ฝั่งนี้เนาะ
ทางเดิมเรา วันนี้จะไปพระติดกานี่นะ วิเส้นทางที่เราจะไปบนดอยแล้วก็ขาดไปแล้วต้องมาทำใหม่ตรงนี้อะดู
เหรอ
พระติดกาคือเป็นพระธาตุเก่าของที่ วัดหนองนวลนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหนองนวลก็คือมีพระธาตุ เป็นของในหนองนวลใช่ป่ะ
นี่ไง
มันจะไปอยู่บนดอยและไกลนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสถานที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ไง เออ
ข้างบนเนี่ย
เธอดูด้วยมันชันมากเลย อันนี้ไปถึงที่ด่านเข้าเมืองเชียงตุงเลยนะตรงเลย โอ้
โอ้
ไอ้ตรงนี้มันแต่ก่อนมันเรียบอยู่แล้วแล้วตอนนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
ฝนตกนะ ลงเขา
ลงเขา
แต่เราเขาลงเรา
ลงไปตรงๆก็เจอสวนถั่วเน่าของเราเลยเราจะไปอัปเดตนิดหน่อย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับดีๆก่อนจับดีๆก่อน
มันชันมากเลยนะ
มอเตอร์ไซค์นี่ใช้งานมันหนักมากแล้วนะ
คุ้มที่สุดกิโลมัน จะเข้า30,000แล้วนั่นเนี่ย30,000 กิโลอ่ะ
เหรอ
ใช่
โอ้นี่ไงแบบ คนที่นี่เขาขยันนะเธอ เวลาเขาอยู่ว่างๆเนี่ยเขาจะไปบนดอยเขาจะไปอยู่บ้าน เออเพียใกล้เด้
อ๋อมาหุยเลย
<laughs> แล้วก็จะ
ทำยังกาจริงก็
ไม่ติดกัดที่ไรนี่กันนะ
เออ โอ้โห
อีมาพายังอีมา พายังอีมาเด
ถ้าลื่นนี่ขึ้นก็ยากลงก็ยากเนี่ย
ใช่ ต้องจุงเอา ถึงแล้วส่วนถั่วเราอยู่ขวามือ
บางทีมันต้องทำ
ไป ดูอภีแล้วเจออภีแล้ว พายังอีมาเด พายังอีมาโล
นี่มา
นี่ไง ตรงไหนที่ฉันจะลงไปดูได้เนี่ย แล้วมาฉันลองดูที่นี่นิดหน่อยไหม ดูต้นมะฝรั่ง
ไหน
นี่ไงต้นมะกาเนี่ย ตรงนี้ไม่เห็นเลยเธอ อันนี้ถั่วเหลืองเราใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วประมาณอีกวันหนึ่งสองวันก็ได้แล้วนะทุกคน นี่เลยมันจะออก เม็ดมาเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยไร้ปุ๋ยปลอดสารพิษแน่นอนเพราะว่าเราไม่มาดูเลยค่ะเราจะปลูกแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ รอจากน้ำฝน ที่มาจากธรรมชาติล้นๆเลยค่ะ <laughs> ทุกคนรับรองรับประกัน 100% เลยนะคะปลอดสารพิษแน่นอนค่ะอันนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือนะคะ พอตรงไปก็เป็นบ้านน้องแป้งเลยค่ะไปเรากลับบ้านแล้วนะคะ เรามาอัปเดตถนนใหม่ก็แค่เท่านั้นค่ะทุกคน ว้าเวลานั่งมอเตอร์ไซค์โหจะฟูแบบนี้เหรอตายแล้ว มันลมมันพัดแรง โอเคค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะน้องแป้งพามา ชมบรรยากาศธรรมชาติที่จะถึงหน้าหนาวแล้วนี่ก็เป็นกำลังใจน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะหน้าฝนยังไม่พ้นเลยนางแป้งจะมาหน้าหนาวแล้วจ้า <laughs> จะมาก่อนเพื่อน โอเคนี่ก็ยังไม่ออกพรรษานะทุกคนน้องแป้งจะไปหน้าหนาวแล้วจ้า สดชื่นนะทุกคนเช้าเช้าเนี่ยยังเพิ่งจะได้แค่9 โมงไม่ได้เช้าแล้วนะทุกคนเขาออกหาทำมาหากิน ทำงานกันแล้วนะคะส่วนน้องแป้งก็วันนี้ขออัพลงคลิปหนึ่งคลิปนะคะเป็นกำลังใจช่องน้องแป้งเชียงตุงมีอะไรเปลี่ยนแปลงและจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นในช่อง YouTube นั่นเองเนาะ โอเคตอนนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะได้เห็นบรรยากาศแล้วเนาะขอบคุณค่ะ